น่าจะไม่มีคนนะ เอาล่ะสวัสดีด้วยนะครับ สวัสดีท่านผู้ชมด้วยครับ อยู่กับอัศไตรแล้วนะครับ ปืนลูกซองงั้นเหรอ ไม่เอาหรอกนะครับ เพราะพี่มี MP4 ยังไงล่ะ ใช่ไหม <laughs> นะครับ ก็มาอีกแล้วนะครับ ก็ว่าจะมาเล่น นะครับ นี่โซโล่นะครับ ไม่ได้มาเป็นทีมนะครับ มาโซโล่เดี่ยวล้วนๆเลยนะครับ
Loadout airdrop incoming.
เดี๋ยวเปลี่ยนหอบนี้ก่อน sniper โอเค น่าสนใจ เพราะว่าลำกล้องมันยาว ไกลไหม ไกลดีนะผมว่า ปืนเรามาแล้วอะทำไงดีวะ โอ้ย ช่างหัวแล้วกัน ไปเอาปืนก่อนครับ ปืนเรามาแล้ว เราต้องไปเอาปืนกันก่อนนะครับ สไลด์ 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 วิ่งด้วยความสไลด์ลื่น ถือปืนแล้วก็ถือมีดนะครับ ไม่ใช่มีดนะมาขวาน นะครับ สไลด์แล้วกระโดด มีคนอยู่ข้างหน้าเรา ในระยะ ไม่ไกลสัสๆเลย มันก็จะมาเอาเหมือนกันนะครับ เหมือนกล่องเดียวกันหรือเปล่า อันนี้ไม่ทราบ แต่เรามาแล้วครับปืนที่เท่โห ดูลายซะก่อน ดูลายผมซะก่อน ลายปืนนี่ โชว์ โชว์ โชว์แว็บ โชว์แว็บ โชว์แว็บนี่ แหม เท่ชิบหายเลยปืน เนี่ยจะละ สูงไป อัด มันยิง
Enemy hit.
ยิงด้วยความเร็วแสง
Wait for me to reload.
ระยะยิงไม่ถึง
Wait for me to reload.
จวบ ลูกกระสุนจะหมดแล้วอะ มีที่เติมไหม เติมถังหน่อย คุณต้องกลับไปที่เดิมสินะ ผมว่าต้องเราจะกลับไปที่เดิม กลับไปที่เดิมแน่ๆ เลย
Enemy here.
เตรียมปืนพกไว้ก่อน นา Desert Eagle อย่างแรง ของแรงฮะ มีกระสุนให้เราแล้วครับผมตอนนี้ โอ้ยเป็นหวัดนะครับท่านผู้ชม ช่วงนี้อากาศหนาวแล้วนะครับ อย่าลืมห่มผ้านะครับตอนนอนนะครับ เดี๋ยวเป็นหวัดเอานะครับ หวัดจะกินหัวเอานะครับ เดี๋ยวหวัด เดี๋ยวไม่สบายนะ เป็นห่วงนะครับ แหม ใครยิงกูวะ ไหนดูซิ ไอ้น้อง
Enemy hit.
ยองกันบ้างเฮ้ย sniper ไม่ เอา
Taking hit. Watch out.
อะไร อะไรน้อง
Wait for me to reload.
วัดกันด้วยอะไรฮะ เอาเดมา คุณได้สิทธิ์รุนรับค่ะแต่กูตาย สุดยอด What the fuck อะไรเนี่ย เอาแล้วกูไม่รีเหรอ รียังไงรีเวิร์ด ควายเอ้ย เอามาแล้ว โอ้โหคุณได้สิทธิ์ค่ะ โอ้โหตัดตอนไปเลยไหมล่ะ มันโทรมาอะไรตอนนี้เนี่ย โทรมาผิดเวลาแล้วเชื่อเหลือเกินโอ้ยกูเบื่อว่ะ คนเดินใช่ไหม
Enemy
มา มึงมาไอ้น้อง
Wait for me to reload. Taking cover me. I'm down,
โอ้ย
but I'll fight on.
เจ็บจังเลย เจ็บจังเลยโอ้ยโอ้ยอย่ายิง กูตาย